สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่
ว่าอยากทำบุญน้ำกันบ่เลยว่า
บ้านภูมิสลัดนะครับอำเภอ
พระอาจารย์ก็เลยว่าเนาะ
ทะลักครับผม
คนอีสานก็เลยว่าไม่อยากทำบุญด้วยกันไหม
จังหวัดศรีสะเกษครับ มากับเจ๊แดงครับผม
หรือไม่ก็ทำบุญทำ
มาหาปู่ 388 ครับผม
เงินมาซื้อข้าวซื้อตังซื้อข้าวซื้อน้ำแจกญาติแจกโยมพวกเรา
อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับผม
เนาะ กระเป๋าใคร
นี่ครับ
รวยอยู่หรอกว่ะ
ผมจะพยายามไม่ถ่ายหน้าปู่นะครับ
ไม่ใช่ได้กระเป๋าซื้อได้
นี่ครับ
เสียตั้งแต่อยู่ใน YouTube เนาะ
ญาติโยมก็มาเยอะนะครับผม มากับมณี Channel ก็มาครับ
เมื่อวานก็เบิดมืออีก มือก็เบิดมืออีก มีแต่เบิดมือ
นี่ครับ
หลังบัดนี้หลังจากออกวันจากที่ วันที่หนึ่งไปเสร็จนี่ ก็จะมีมาประจำมันเลย บางทีก็มารักษาบางทีก็มาดูดวง
นี่ครับผู้คนก็มา หาปู่นะครับ 388 ครับผม ที่อำเภอกันทรลักษ์ครับผมจังหวัดศรีสะเกษครับผม
เดี๋ยวปู่ฉันข้าวกันเด้อ ฉันข้าวก่อน
ก็มี แฟนคลับเจ๊แดงนะครับเนาะ มารับจับเงินจับทองกับเจ๊แดงครับผม นี่ครับ
เดี๋ยวไปเด่นซะก่อนระดับเนี้ยปู่สันเข่า
จับเงินจับทอง
เห็นบ่อ๋อ
วันจันทร์
เอามาอยู่บ่แม่
เอาวันจันทร์ให้แอดมินส่งให้
อ๋อ วันจันทร์ส่ง ครับผมครับ
บ่ต้อง คือได้แล้วไง
นี่ครับ
เอาลูกไปเก็บ
เลขรางวัลที่หนึ่ง เลขรางวัลที่หนึ่งมันก็ไม่ได้ พวกเจ้าไม่มี โปรดมาไม่รู้ว่ากี่งวดแล้ว เสียใจให้พระ เสียใจให้พระสงฆ์องค์เจ้า อย่าไปใจอ่อนหลาย ลูกพ่อปู่ก็เสียใจ ให้ไปเปิดให้วันนี้งวดหนึ่ง งวดหน้าค่อยคุยกันให้มันได้ในสิ่งที่ต้องการ
สาธุ
ให้มันได้ไปทำบุญด้วยการซื้อข้าวให้คนจน คนที่เขาไม่มีอันจะกิน สงสารเขา สร้างบารมีเอา มันออกอยู่แล้วเลขเอาให้ มีแต่คนถึงวันออกมันไม่พากันซื้อเอา เอาใส่ไว้ในกระเป๋า พอเลขออกมาแล้วจกออกมาแล้วลำพึงลำพัน สามตัวก็มีสองตัวก็ได้ แต่งวดนี้มันสับสน เบื่อคนที่ไม่มีสัจจะ ว่าจะตั้งศาลพระภูมิให้ท่านทำไมไม่ไป ไปตั้งได้สามงวดไม่ได้ ท่านให้มาพ่อปู่ไปคุยให้มันเสียหน้าพ่อปู่หมด อุตส่าห์ไปคุยให้กับภูมิ เขาจะว่าพ่อปู่ศรีสุโธเป็นคนพูดไม่มีสัจจะ ลงใส่พ่อปู่อีก เดี๋ยวก็มาอำพระอีก อำร่างของพ่อปู่อีก มันได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอก ในเมื่อลูกหลานมาใจบริสุทธิ์ ลูกหลานก็คิดถึงพ่อปู่ มาให้อยู่หรอกงวดนี้ จะซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่พวกเจ้า เอาให้ไปแล้วจะออกมาจะไม่ว่ากันนะ นี่แหละพ่อปู่เพิ่นบอกมาเพิ่นพาไปทำพิธีเอาอยู่ทั้งภูมิเด้อทำเอาอยู่ทั้งภูมิเพิ่นสิพ่อไปฮอดนะ สบายกันคู่บ่
จ้ะ ไปน้องคู่หนึ่ง
อ่ะแต่หน่อยรับก็เพิ่นไปสบายกันคู่อ่ะ โอ้ยข่อยก็น้ำตาข่อยก็ออกไปน้ำเพิ่นคือกันตัวปู่เพิ่น เพิ่นเครียดเพิ่นเครียดนี่
นี่นะครับน้องปู่เมื่อกี้ปู่ก็ลงแล้วครับ ปู่ก็บ่นว่าคนถูกไปแล้วครับ3 งวดไม่มีสัจจะนะครับผมไม่มาสร้างศาลให้นะครับ
ให้ได้สิ่งนั้นเถิด ยา ธิดาเหมือนกัน อยู่เป็นองค์เหมือนกันที่กำลังกราบ ก็เจอไม่ต้องร้องไห้หรอก ร้องไห้ไม่รู้ว่าอยู่กี่ยุคกี่ยุคเป็นร้อง ร้องไห้ไปอยู่หลายแล้วตัวหลวงปู่ศรีพระขาวมาเหมือนกัน แต่ท่านบอกว่างวดนี้ รอให้คนหยุดตามซะก่อนท่านถึงจะให้ท่านว่าอย่างนี้ ปู่ศรีพระขาวนะเป็นองค์จริงนะ ส่วนมากอยู่ในประเทศไทยส่วนมากนะจะเป็นองค์ปลอม มีแต่ของปลอมมีแต่ของเก๊ ตัวนี้ไม่ได้มาได้มาหนีมาแต่คำชะโนดมาอยู่กับร่างพระภิกษุสงฆ์เขา มาทำบารมีเสียงแก่ก็ได้เสียงหนุ่มก็ได้แล้วแต่จิตใจเราต้องการ มาลีกอยู่นี้แหละดีแล้วไม่ขอเปิดนาม บอกแต่ปู่นาคเฉยๆ เข้าใจเนาะ เดี๋ยวจะไปคุยให้กับภูมิ นะ ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา เป๊ะ แต่งวดหน้าไม่รู้ ถ้าผิดจะจาแล้วก็ตัวใครตัวมันเนาะ
อืมสาธุครับผม
มันจะมันเดี๋ยวก็จะเอื้อนเรียกนะเนี่ยเจ๊บอกว่าหลวงปู่388มันจะเป็นหลวงปู่300,000 300,000ไม่ใช่โยมถือหวยด้วยนะ เออไม่ใช่โยมถือหวยด้วย เขาเจ๊ง เขาเลยเรียกว่าหลวงปู่300,000
อืม
แม่เรียกหลวงปู่300,000นะปู่
จะเรียกกันต่อไป
อืม
เขาจะเรียกไหมคะ ปู่คะเขาจะเรียกไหมล่ะว่าปู่300,000จะไม่เรียกว่าปู่3 ล้านเหรอคะ เพราะตอนนี้มาหลายช่องนะคะ ปู่มีช่องไหนมาบ้างคะปู่ ช่องลูกสาวปู่มาไหมคะ
ช่องสาวดำช่องเจแดง ช่องใครอีก ช่องบันนี่ก็มา
เฮาจะทายหนาเป็นการดีเด้อ พระสงฆ์จะได้อยู่ลำบาก
อืมเห็นบ่
ทายทั้งขางทายที่เสียงเรา
แมนแมนครับผม
เราก็บ่ขอเปิดชื่อเสียงเรียงนามเป็นการดี
แมน อืม
เป็นการป้องกันปูไปในตัว
แมนครับ
แมนแมน
แมนครับบ่ต้องถ่ายหน้าปู่เนาะครับเนาะ
ถ่ายแต่เสียงกับ
แมน
ข้าง
โยมก็สิมีฮี่พระก็สิมีฮี่คือกัน
แม่นครับ ครับ
แต่ว่าปูบ่ได้ฮี่ดอกเพราะว่าปูอยู่ในภาคดิบไม่มีฮี่
ครับผม
ก็ดีใจน้ำลูกน้ำหลานแล้วเนาะปู่ถ้าถูกเนาะ
ได้ แต่งวดหน้าไม่รับรอง
วันนี้ให้ตรง
ถ้าแบบว่า ตั้งศาลสองงวดสามงวดว่า บ่ถือตั้งแต่เสาเข็มภาษาอะไรภาษาอีสาน เป๊ะ
ๆก็สองหัว
ครับผม ฟังปู่คุณหมอนะครับเนาะ
ได้หรือหรอ
ปู่ใจดีอยู่แล้ว
งวดนั่นก็ว่าสิไปล่ำให้ก็บ่ไป งวด92ยาเพิ่นให้92เลขล่างก็บ่ล่ำให้ ถือเลขลอตเตอรี่ก็ เกือบ60ใบก็บ่ล่ำ
อืม
ให้ซื้อตั้งแต่ต่องวดเพิ่นเฮ็ดให้พร้อม ไปนึกว่าเพิ่นสิซื่อสัตย์ บ่แม่น ปู่เสียใจปู่เบิ่งคนผิด ต่อหน้าไม่ดีรับหลังก็เหมือนเดิม หาพระล่ำเป็นพาไปล่ำให้แล้ว มันคันบ่ผิดพระวินัย ล่างมันสิไปล่ำให้แล้ว แต่พ่อปู่ไปล่ำบ่ได้หรอก พอปู่แค่นำทีมไปซื่อๆพาลูกหลานไปขอนำเพิ่นให้ซื่อโปรดล่างนะ โปรดล่างนะโปรดล่างนะ ซื้อเอาพ่อปู่ เพิ่นฮ้องบอก ซื้อเอา 22 เพิ่นว่าเลขมันก็ออก 22 ซื้อเอาพ่อปู่ เลยบอกเพิ่น โอ้ย โปรดลูกหลานแหน่เถาะ พ่อปู่ก็ไปขอซอยกันเลย บ่แม่นว่าขอบ่ขอเลย ปู่ก็ไปขอกันเลย เป็นปู่เป็นหยังคือต้องไปขอ ก็ไปขอได้ มีผู้เพิ่นใหญ่กว่าเฮาก็มี ส่ำตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านและเจ้าคณะอำเภอนี่ล่ะ ฝ่ายนาคฝ่ายเทพเพิ่นก็แบ่งกันอยู่เด้ บ่อยู่นำกันเด้ เบื้องบนเป็นท้าวมหาพรหม เบื้องล่างเป็นพ่อปู่ศรีสุทโธกับพ่อท้าววิรูปักเข แล้วก็ปู่มุจลินผู้เป็นที่เป็นบิดาของเรา บิดาของนาคทั้งปวง แล้วกับองค์บรมครูพ่อปู่ใหญ่ พ่อปู่อนันตนาคราชเขียว ผู้ที่เป็นบิดาของเรา ไม่ต้องบอกหรอก พูดไปก็ไม่รู้เรื่อง แค่นี้เนาะ
สาธุนะครับเนาะ
นี่ล่ะคือปู่เพิ่นบอกแล้ว เพิ่นก็เสียใจอีหลีนะ เสียใจเด้ พ่อปู่เพิ่นก็คือว่าเพิ่นเสียใจแฮงพ่อปู่
ตามต่อคลิปหน้านะครับ เพราะว่าปู่จะพาไปเอาเลขที่อีกที่หนึ่งครับผม คลิปนี้ดูบรรยากาศก่อนครับ คลิปต่อไปก็จะ ปู่จะพาไปเอาตัวเลขมาฝากแฟนคลับนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยครับ สวัสดีครับ
มา